ผู้ป่วยไตควรจะทานอาหารให้เหมาะสมกับตัวเองเป็นรายบุคคลนะคะ วันนี้หมอจะเล่าให้ฟังว่าปริมาณอาหารที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายเป็นอย่างไรค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ วันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับ อาหารผู้ป่วยไตนะคะ ว่าเราควรจะทานปริมาณอาหารในแต่ละหมวดอย่างไร เพื่อที่จะได้เหมาะสมกับตัวเองเป็นรายบุคคลค่ะ โดยสำหรับปริมาณอาหารนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะคะ ที่คนไข้ก็จำเป็นจะต้องรู้นะคะ ว่าปริมาณอาหารที่เหมาะสมสำหรับตัวเองค่ะ เป็นเท่าไหร่นะคะ ใน การที่ว่าเราจะจัดอาหารแบบไหนนะคะ ที่จะเหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ หมอก็คิดว่ามีหลักๆอยู่ทั้งหมดสองอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คืออาหาร อันนั้นนะคะ เป็นอาหารอะไรนะคะ ซึ่งอันนี้หมอเคยทำวิดีโอแยกไปแล้วนะคะอาหารว่าอาหารจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ละหมวดหมู่เนี่ยก็จะขึ้นกับว่าคนไข้เป็นไตระยะไหนนะคะ ท่านเป็นไตระยะเริ่มต้น หรือว่าท่านเป็นไตระยะหลังๆแล้วนะคะ รวมทั้งผลเลือดของท่านค่ะ มีค่าเกลือแร่ ตัวไหนผิดปกติหรือไม่นะคะ แล้วก็โรคร่วมนะคะ เช่นท่านเป็นโรคเบาหวานหรือไม่ค่ะ ดังนั้นปัจจัยต่างๆนะคะ ทั้งสามอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าอาหารที่เหมาะสมกับท่านเป็นอะไรนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบนะคะ ว่าอาหารที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ เป็นอาหารแบบไหนค่ะ หลังจากดูวิดีโอนี้จบนะคะ สามารถกลับไปดู วิดีโอเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้หมอเคยทำเล่าไปแล้วค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ว่าปริมาณอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยไตแต่ละรายนะคะ อันนี้เรามีความจำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องรู้ให้ได้นะคะ ว่าเอ๊ะแต่ละมื้อแต่ละวันค่ะ อาหารที่เราจะจัดจานแต่ละวันเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่สามารถจะไปลอกใครได้นะคะ โดยในเมนูต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเมนูเดียวกันก็ได้นะคะ หมอยังยกตัวอย่างอย่างเช่น ทำบวบผัดไข่ขาวแบบนี้เป็นต้นนะคะ ของท่านค่ะ ก็อาจจะควรจะทานปริมาณเท่านี้นะคะ ของอีกท่านหนึ่งก็อาจจะควรจะทานปริมาณอีกปริมาณหนึ่งนะคะ รวมทั้งเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่ใส่ไปในแต่ละจานค่ะ แม้ว่าจะเป็นเมนูเดียวกันนะคะ ปริมาณของ แต่ละส่วนก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น ข้าวก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ โปรตีนที่ใส่เช่น ถ้าเกิดบวบผัดไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวที่จะใส่ในแต่ละจานเนี่ยค่ะ ก็จะไม่เท่ากันนะคะ โดยในปริมาณว่าจะเท่าไหร่ค่ะ สิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้นะคะ จะมีอยู่สองส่วนหลักๆเลยนะคะ ก็คือ ในผู้ป่วยไตนะคะ ก็คือพลังงานแล้วก็โปรตีนนะคะ ในผู้ป่วยไตค่ะ เราจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าโปรตีนจะไปย่อยที่ไตนะคะ จะได้เป็นกรดอะมิโนเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในร่างกายนะคะ เสร็จแล้วจะได้ของเสียนะคะ การที่ท่านทานโปรตีนมากเกินไป จะทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้นในการขจัดของเสียนะคะ ดังนั้นคนไข้ไตค่ะจำเป็นจะต้องลดการทานอาหารโปรตีนนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ พลังงานจะต้องเพียงพอนะคะ โดยในพลังงานว่าเอ๊ะคนไข้แต่ละรายค่ะ เราจำเป็นจะต้องได้รับพลังงานเท่าไหร่นะคะ อันนี้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เราจะดูจากอะไรบ้าง เราก็ต้องรู้นะคะว่าเราส่วนสูงเท่าไหร่นะคะ ผู้ชายหรือผู้หญิงอายุเท่าไหร่ค่ะ ตอนแรกต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราจะในเรื่องของการจัดจานอาหารเนี่ยค่ะ เราจะไม่ดูเราจะไม่ได้ดูนะคะว่าตอนนี้ท่านหนักเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเกิดท่านสมส่วนนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้น้ำหนักน้อยเกินไปหรือน้ำหนักมากเกินไป ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้สูตรนี้ได้นะคะ ยกเว้นท่านน้ำหนักน้อยเกินไปหรือน้ำหนักมากเกินไป อันนี้อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอแล้วก็นักกำหนดอาหารเป็นรายๆไปนะคะ โดยอาจจะดูเบื้องต้นจาก บี เอ็ม ไอ ก็ได้นะคะ บี เอ็ม ไอ ก็คือน้ำหนักนะคะ เป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรนะคะ ยกกำลังสอง บี เอ็ม ไอ ก็ควรจะอยู่ประมาณ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า นะคะ ส่วนน้ำหนักที่ควรจะเป็นนะคะ อันนี้เราจะดูว่าเอ๊ะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ถ้าผู้ชายค่ะก็จะใช้ส่วนสูงนะคะ ลบหนึ่งร้อยค่ะ ผู้หญิงเราจะใช้ส่วนสูง ลบหนึ่งร้อยห้านะคะ ก็จะได้น้ำหนักที่ควรจะเป็น หลังจากนั้นเราก็จะมาดูที่อายุนะคะ ถ้าท่านอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีค่ะ ก็ควรจะได้พลังงานเยอะหน่อยนะคะ ก็แนะนำให้ สามสิบห้า กิโลแคลอรี่นะคะ ต่อน้ำหนักที่ควรจะเป็น หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ถ้าท่านอายุมากกว่า หกสิบ ปีนะคะ ก็ควรจะได้รับพลังงาน สามสิบ กิโลแคลอรี่ ต่อน้ำหนักที่ควรจะเป็น หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ หมอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคนไข้เป็นผู้หญิงค่ะ อายุ หกสิบห้า ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักที่ควรจะเป็นนะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ลบ หนึ่งร้อยห้า นะคะ น้ำหนักที่ควรจะเป็นก็คือ ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นพลังงานที่ควรจะได้รับนะคะ ก็คืออายุเกิน หกสิบ ปีนะคะ พลังงานที่ควรได้รับก็คือใช้ สามสิบ นะคะ สามสิบ คูณ ห้าสิบ ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่แบบนี้นะคะ แต่ละท่านนะคะสามารถฝึกคำนวณเป็น น้ำหนักที่ควรจะเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็พลังงานที่ควรจะได้รับต่อวันตาม ที่หมอยกตัวอย่างได้เลยนะคะ อีกข้อมูลหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเช่นกันนะคะ ก็คือโปรตีนที่ท่านควรจะต้องได้รับต่อวันค่ะ อันนี้เราจะดูจากส่วนสูงนะคะ ดูว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วก็ระยะไตนะคะ เราก็จะต้องมารู้เรื่องของน้ำหนักที่ควรจะเป็น แล้วก็ระยะไตนะคะ โดยถ้าเกิดเป็นไตในระยะแรกๆนะคะ ไตระยะหนึ่ง ไตระยะสองค่ะ โปรตีนที่ควรจะทาน ก็คือ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักที่ควรจะเป็นต่อ หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะ ส่วนถ้าเป็นไตในระยะ ถัดมานะคะ ระยะสาม ระยะสี่ ระยะห้าค่ะ โปรตีนที่ควรจะทานต่อวันค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัม ต่อน้ำหนักที่ควรจะเป็น หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันนะคะ หมอยกตัวอย่างในคนไข้รายเดิมเลยนะคะ ผู้หญิงอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนนะคะ เป็นไตระยะสี่ค่ะ สมมุติว่าต้องการจำกัดโปรตีนนะคะ ศูนย์จุดหก กรัม ต่อน้ำหนักตัวนะคะ ก็ใช้ ศูนย์จุดหก คูณ ห้าสิบ ก็จะได้ สามสิบ กรัมต่อวันนะคะ ดังนั้นท่านก็จะรู้ข้อมูลที่จำเป็น สอง ข้อแล้วนะคะ ก็คือพลังงานที่ควรจะได้รับต่อวันค่ะ สำหรับผู้ป่วยรายนี้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็โปรตีนที่จำกัดที่ทานได้ต่อวันเนี่ย โควต้าของโปรตีนก็คือ สามสิบ กรัมต่อวันนะคะ สองข้อนี้นะคะ เป็นข้อมูลสำคัญที่เราจะมาจัดจานต่อนะคะ ว่า ในต่อหนึ่งมื้อที่เราจะทานได้ค่ะ เราควรจะทาน อาหารปริมาณเท่าไหร่บ้างนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพของ ลักษณะของจานที่จะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นจาน เก้า นิ้วนะคะ โดยเขาจะแบ่งจานออกเป็น สี่ส่วนก่อนนะคะ แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ จะเป็นโปรตีนนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่จะเป็นกลุ่มข้าวแป้งนะคะ แล้วก็เศษสองส่วนสี่ก็คือครึ่งหนึ่งของจานค่ะ อันนี้จะเป็นผักนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ท่านยังสามารถทานผลไม้ได้นะคะ มีไขมัน แป้งปลอดโปรตีนนะคะ เป็นน้ำตาลนะคะ นอกจากนี้ในในสิ่งที่เราจะปรุงเพิ่มนะคะ ก็จะมีซอสนะคะ แล้วก็ต่อหนึ่งมื้ออาหารก็จะมีน้ำดื่มนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ เราจะต้องรู้ทั้งหมดว่า ในเก้าข้อนี้นะคะ เราจะต้องรู้ทั้งหมดว่าสิ่งที่ท่านสามารถทานได้คืออะไร และปริมาณที่ทานได้มีอะไรบ้างนะคะ โดยเมื่อกี้ค่ะ หมอก็ยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วก็เราก็รู้แล้วนะคะ ว่าเอ๊ะเรา พลังงานที่เราควรจะต้องได้รับต่อวันเป็นเท่านี้ แล้วก็โปรตีนที่เราจำกัด แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะทานเท่านี้ต่อวัน เอ๊ะแล้วเวลาเราจะปรุงอาหารมาต่อมื้อเนี่ย เราจะใช้ส่วนผสมเท่าไหร่บ้างนะคะ อันนี้เป็น ตารางนะคะที่หมอให้ดูแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นสำหรับสมมุติในผู้ป่วยรายที่หมอยกตัวอย่างให้ฟังนะเช่นคนไข้หนัก ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ สามารถทานโปรตีนได้ สามสิบ กรัมนะคะ พลังงานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ สิ่งที่ท่านจะต้องดูในตารางพวกนี้ก่อน อันแรกท่านหาตัวโปรตีนก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นโปรตีนจะเป็นตัวหลักนะคะ ที่เวลาเราจะดูไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เราจะต้อง fix เอาไว้นะคะว่าโปรตีนของเราค่ะ เราจะไม่ไม่ทานเกินนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ไปโหลดไตไม่ให้ไตเสื่อม ดังนั้นอพอดูตารางพวกนี้ปุ๊บเราหาโปรตีนก่อนนะคะ อันนี้โปรตีนเรา สามสิบ นะคะ เราก็มาดูช่องนี้เลยค่ะ เราก็มาดูบรรทัดนี้เลยค่ะ สามสิบ นะคะ เราก็มาดูเอ๊ะพลังงาน อ๋อ ในที่เขาจัดมาให้เนี่ยค่ะ ก็คือพลังงาน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ดังนั้นโควต้าที่ท่านจะทานได้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ห้า ช้อนกินข้าวอย่างนี้นะคะ ข้าวแป้ง ห้า ทัพพี ผัก สาม ทัพพี ผลไม้นะคะ หนึ่ง ส่วน น้ำมันเท่านี้ส่วนนะคะ น้ำตาลเท่านี้ส่วนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือต่อวัน เสร็จแล้วท่านก็ต้องมาหารต่อมื้อนะคะ ว่าเอ๊ะต่อมื้อเนี่ยท่านจะ ทานเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดมื้อเช้าค่ะ ท่านทานอาหารน้อยนิดนึงนะคะ ก็โปรตีนที่มีโควต้าทานได้ ห้า ช้อนกินข้าวนะคะ ต่อวันก็อาจจะจัดเป็นมื้อเช้าแค่ช้อนเดียวนะคะ มื้อกลางวัน สอง ช้อน มื้อเย็น สอง ช้อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะได้ ห้า ช้อนค่ะ แต่ว่าสำหรับบางท่านนะคะ ก็ จะมีในกรณีเช่นทานแค่นี้ค่ะ เราไม่อิ่มนะคะ สิ่งที่ท่านจะต้องเอ่อคำนวณต่อไปนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะคะ รวมทั้ง ถ้าเกิดว่าท่านจำกัดค่ะว่าเออโปรตีนทานเท่านี้นะคะ แต่แคลอรี่ที่เขาคำนวณให้ค่ะ ไม่เพียงพอนะคะ เราจะต้องมาเรียนรู้กันต่อนะคะว่าแล้วเราจะหาแคลอรี่ที่มาเติมได้จากอะไรบ้างที่จะเหมาะสมกับตัวท่านเอง แล้วก็ ช่วยสามารถที่จะชะลอการเสื่อมของไตของท่านได้นะคะ หมอก็จะเล่าให้ฟังในวิดีโอถัดๆไปนะคะ รวมทั้งในอาหารค่ะ จะเห็นว่าในอาหารเห็นไหมคะ ในอาหารเนี่ยค่ะ จะมี สี่ส่วนห้า ส่วน เช่นเนื้อสัตว์นะคะ จะมี สี่ส่วนห้า ส่วน ข้าวแป้ง ห้า ส่วน ผักแต่ละส่วนเนี่ยค่ะ เราก็ค่อยมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าในหมวดอาหารเขาจะเรียกว่าหมวดอาหารแลกเปลี่ยนนะคะ หมายถึงว่าท่านก็มาดูนะคะว่าเอ๊ะ ในหนึ่งวันนะคะ ท่านมีสิทธิ์ที่จะกิน ห้า ช้อนอย่างนี้นะคะ เราก็มาดูเอ๊ะใน ห้า ช้อนนั้นนะคะ มีอาหารอะไรที่ท่านจะเลือกทานได้บ้างนะคะ เช่นเนื้อสัตว์นะคะ บางคนบอกหมอว่า บางคนถามหมอว่ากินแต่ไข่ขาวใช่ไหมคุณหมอ ก็จะมีเนื้ออื่นที่สามารถทานได้ หรือว่าข้าวค่ะ ก็ทานแต่ข้าวได้ไหม ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหรือมีอะไรทานได้นะคะ ซึ่ง ใน ในการทานอาหารแต่ละอย่างในกลุ่มเดียวกันเนี่ยค่ะ เวลาแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อมูลสำคัญที่หมอก็คิดว่าทุกคนก็ควรจะเรียนรู้นะคะ เพราะว่าอาหารค่ะเราทานสามมื้อเลยนะคะ เราอยู่กับอาหารทุกวันนะคะ เรียนรู้สักนิดนึงในวันแรกๆที่ฟังวิดีโออะค่ะ มันจะหนักมากเลย เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ มันเหมือนเป็นข้อมูลความรู้ทั้งหมดเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นฟังรอบแรกจะฟังแล้วรู้สึกว่าจำไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า หมอเรียนเองหมอดูเองนะคะ วันแรกก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ใช้เวลานะคะ อยู่กับมันไปเรื่อยไปเรื่อยค่ะ วันแรกจำไม่ได้ วันที่สองจำไม่ได้ก็ฟังไปอย่างเงี้ย จำไปอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งก็จำได้เองนะคะ รวมทั้งเดี๋ยว พอเป็นวิดีโอที่แสดงลักษณะของการตักช้อนทานข้าว หรือว่าทำให้เห็นเป็นรูปแบบว่าจะตักประมาณไหน อันนี้ท่านจะเห็นรูปธรรมแล้วพอไปลองเองเป็นการปฏิบัติค่ะ ก็จะทำได้ง่ายมากขึ้นนะคะ และนี่ก็เป็นปริมาณอาหารนะคะ ที่หมอก็คิดว่าผู้ป่วยทุกคนค่ะ ก็ควรจะรู้นะคะว่าปริมาณอาหารที่เหมาะสมกับตัวเองเป็นเท่าไหร่ค่ะ อย่างที่หมอเล่าไปแล้วนะคะว่าเมนูเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นคนละท่านกัน ดังนั้นสารอาหารก็จะไม่เหมือนกันนะคะ รวมทั้งปริมาณอาหารค่ะ ก็จะไม่เท่ากันนะคะ ในวิดีโอนี้ก็เช่นเดิมนะคะ อาจจะค่อนข้างยาวนิดนึง แล้วก็เนื้อหาจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ หมอก็ยังคิดว่าค่อยๆดูนะคะ หลังจากที่ดูวิดีโอนี้จบค่ะ ท่านควรจะตอบคำถามได้สองข้อนะคะ ข้อแรกก็คือพลังงานที่ท่านควรจะได้รับต่อวันค่ะเท่าไหร่ แล้วก็โปรตีนนะคะที่ควรจะได้รับต่อวันค่ะ เรามีโควต้าในการทานโปรตีนเท่าไหร่นะคะ พอเรารู้สองข้อมูลนี้แล้วค่ะ เราก็จะเริ่มมาจัดจานกันต่อไปนะคะ โดยเรื่องต่อไปที่หมอคิดว่าควรจะรับทราบก็คือเรื่องของสารอาหารที่เป็นหมวดแลกเปลี่ยนนะคะ ว่าในอาหารต่อหนึ่งหมู่ค่ะ ท่านสามารถที่จะทานอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งหมอก็จะ เล่าให้ฟังในวิดีโอต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วย กดติดตามนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดตรงกระดิ่งนะคะ มีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมล สวัสดีค่ะ